หนูเรามาทำคลิปนี้กันดีกว่าครับ
ค่ะ
เขาหั่นหัวหอมแขกอะเอาให้เป็นกลมๆเป็นแว่นอะแล้วก็เอาตรงกลางออกนะ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาซอยหั่นผสมกับแครอทไส้กรอกต้นหอม
ค่ะ
มาตีรวมกันกับไข่
ค่ะ
นะครับ ใส่แป้งนิดๆแล้วก็ไปเทใส่แบบพิมพ์
แล้วก็ โดยใช้หอม
โดยใช้หัวหอมหอมเป็นหอมแขกเป็นแว่นอะใส่ข้างในก็สวยดีอะ
หอมแขก ค่ะ ค่ะ
น่ากินด้วยเป็นชิ้นๆอ้าวมามามา <coughs> ฮะ
ค่ะอ่ะหนูทำให้ ส่วนผสมของเรานะคะ หอมแขกค่ะ แป้งนะคะ อันนี้ก็ใช้เป็นแป้งทอดกรอบ แล้วก็แครอทต้นหอม
แครอท จ้ะ
กระเทียมพริกไทยน้ำตาลนิดนึง
ครับ อืม
แล้วก็แฮมนะคะแล้วก็
อ๋อแฮม
ขาขาดไม่ได้เลยไข่ เราก็จะหั่นหอมให้เป็นแว่นก่อนนะคะ
มาหั่น ครับ
หั่นออกอย่างนี้เลยค่ะ
อืม ความหนาก็อยู่ที่เรานะครับ
ค่ะ
อยากได้หนาได้บางก็ลองเอาลองทำเอา
แบบนี้ แล้วเราก็เอาไส้ออกนะคะไส้เพื่อที่จะเอาไปใช้ใส่ในในไข่
ครับ อืม
พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ไปตักตักใส่จานที่เตรียมไว้เลยค่ะ
ครับ
ถ้วยถ้วยไม่ใช่จาน
อืม
เตรียมไว้แบบนี้นะคะ
โอ้ใส่เยอะเหมือนกันนะ
ก็แล้วแต่พี่เราเสียดายเนาะ
เออมันก็จะได้มันก็ดีอ่ะมันอร่อยดีมันหวาน
อ่า เราก็ใส่เครื่องไปเลยนะคะ
ครับแฮม
แฮม แครอท
แค่เราซอยเต๋านะครับเล็กๆ
ต้นหอม กระเทียมพริกไทยน้ำตาลนิดนึง
ครับ
<laughs> ตอกไข่ก่อนก็ได้นะพี่แป้งโรย
ได้ก็ต้องตอกไข่ก่อนอยู่แล้วครับ
ใส่ไข่
นั่น
พี่เอาเอาหอมไปเรียงใส่นี่เลยค่ะ
อ่ะมา มาเอากี่อัน
ใส่ไปเลยค่ะให้เต็มกระทะเลยค่ะอย่างนี้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่แป้งลงไปเลยค่ะ
ครับเมื่อวางได้อย่างนี้แล้วก็
ใส่
เปิดไฟแล้วก็เอา
ใส่ไส้เลยค่ะ
ครับตกลงเป็นขนมหรืออะไรใส่ไส้
<laughs>
<laughs>
ไข่นะคะไข่ทรง
ใส่ให้เต็มเลยหนูใส่ให้เต็ม อ่า
ปั๊บ ไฟมันเบาได้ไหมคะ
เออ ได้
กว่าจะไหม้ก็
ครับ
เดี๋ยวรออีกด้านหนึ่งให้สุกก่อนนะคะ แล้วเราก็มากลับกันค่ะ
ครับผมได้อย่างนี้แล้วก็กลับด้านนั้นเนาะเอาเอาซ่อมช่วยช่วยพี่หน่อย
กลับค่ะกลับ ค่ะ พี่อะกลับ หุ้ยสวยอะ
เฮ้ยสวย
สวยแกะ เราก็มารออีกด้านหนึ่งให้สุกกันนะคะ
ครับ
ค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องวินวินด้วยนะคะ
สุกแล้วครับมันคือการหอมเนาะ
หอมอ่ะ ค่ะ
กลับอีกด้านหนึ่งไหม
พอแล้วค่ะ อ๋อ จะกลับอันข้างหน้าใช่ไหมคะ
แต่จานดูสิ
ไหนดูดิ อ่าได้ได้ได้
โอ้สวยสวยสวย
ช่วยกัน ช่วยกัน
ครับ
แทบจะเป็นขนมก็ได้เลยนะคะเนี่ย
มันเหรอ เนาะใส่น้ำตาลเยอะหน่อยมะพร้าวก็เป็นขนมเลยอืม <laughs>
ใช่หรือ อ่า
ฮะ
นี่นะคะ
ครับ
ก็ ก็พอได้นะพี่สวยอยู่ค่ะ
ก็ได้นะ อืม
มา
อยู่ที่รสชาติแล้วอันเนี้ย
ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ
ครับผมเชียร์
เชียร์ อืม
หวาน
มันหวานหอมด้วย
ร้อนด้วย
ก็อร่อยอ่ะพี่
อืม
หัวหอมมันเหมือนออกหวานหวานหรือเป็นคนที่ชอบทานหัวหอมด้วยพี่หนูชอบหัวหอมแขกกินกับยำยิ่งอร่อยคลิปนี้เป็นไงคะร้อน
สำเร็จสำเร็จ
คลิป คลิปนี้ถือว่าสำเร็จนะคะคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ